รู้ไหมครับว่าเพลงฮิตของ Tattoo Color อย่างรักแรกพบ จริง ๆ แล้วไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อให้เป็นเพลงรัก เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ จุดเริ่มต้นก็คือพี่รัฐมือกีตาร์วง Tattoo ได้ไปฟังเพลงของพี่บอยโก ที่มีท่อนร้องว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก ประโยคนี้เองครับทำให้แกเกิดความสงสัย แล้วก็ไม่เชื่อว่าความรักแบบนี้มันมีอยู่จริง ๆ แกก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งโดยเนื้อเพลงในตอนแรกเนี่ยก็มีความกวนๆนิดนึงจะเรียกว่าทำขึ้นมาเพื่อแก้เพลงของพี่บอยก็ได้ จนวันหนึ่งแกได้รับรู้ว่าเพลงที่แกได้ฟังเนี่ยจริง ๆ แล้วพี่บอยโกสิยพงษ์แต่งให้ลูกสาว ซึ่งพี่บอยแกรู้สึกรักลูกสาว ตั้งแต่วันแรกที่เห็นหน้ากัน นั่นทำให้พี่รัฐเข้าใจได้ทันที และแกก็ทำการเปลี่ยนเนื้อเพลง โดยใส่ประโยคนึงเข้าไปท้ายสุด สุดท้ายจึงเข้าใจมีอยู่จริง ผมยังคงมีเรื่องราวต่างๆ อยู่ภายในโพสต์ของช่อง ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามก็แล้วกัน มาถึงตรงนี้มีใครรู้บ้างว่าเพลงของพี่บอยโกสิยพงษ์ที่พี่รัฐแกได้ฟังเนี่ยมีชื่อเพลงว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ